สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องอาทิตย์ซาวนะครับ วันนี้พามาชมตู้เบสเอกซาวนะครับ วันนี้มีสินค้าเข้ามานะครับ สองใบนะครับสวยๆเลยนะครับทุกคน นี่ครับ โลโก้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตามเอกลักษณ์ของเอกซาวเลยนะครับ โลโก้จะอยู่ด้านในนะครับ สีสันสวยงามนะครับ สภาพไม้สวยมากครับ ไม่มีผุนะครับ ตัวนี้เก็บสีให้ใหม่เนียนๆเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวพามาดูด้านหลังนะครับ หลังจะเป็นสเปคคอนเดี่ยวแบบนี้เลยนะครับ สเปคคอนของลิกนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ มีสองใบนะครับ พร้อมดอกนะครับทุกคน พร้อมดอก สิบแปด นิ้วไปเลย ขายเพียงใบละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจโทรมาเลยครับ เบอร์โทรนี่เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า สี่ นะครับ สิบแปด นิ้วเอกซาวพร้อมดอกนะครับ ใบละ สามพันเก้าร้อย บาทครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ค่าส่งเก็บปลายทางครับผม